น้องใหม่วงการกอล์ฟเป็นไงคะ
น้องใหม่วงการกอล์ฟเหรอ
เออ
ก็ใหม่จริงใช่แต่ก็สนุกครับสนุกว่าเป็น
อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะ อ๋อ ครับผมก็เรียกว่าเป็นอีกกีฬาหนึ่งที่ช่วงนี้ชอบครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าเออได้มาชิลกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เกิดอะไรขึ้นตอนแรกๆเราบอกตอนเด็กๆพ่อพาไปเราไม่ชอบเลยกับการไปสนามกอล์ฟ
ใช่ใช่ใช่ตอนเด็กๆพ่อพาไปแบบประมาณครั้งสองครั้งเลยครับไปไดฟ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วไปดูพ่อเพราะพ่อผมตีไงแล้วก็แบบ ผมก็รู้สึกผมไม่ได้เจอเพื่อนเลยเป็นกีฬาเล่นคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ชอบเลยก็แต่ว่าตอนเนี้ยพอได้มาออกรอบก็รู้สึกเออได้มาเจอเพื่อน
อืม
ก็เลยชอบ
มันมีเสน่ห์ตรงไหนสำหรับเกมกีฬากอล์ฟที่ทำให้รู้สึกว่าเอ้ย
กีฬากอล์ฟเหรอ มันเป็นกีฬาที่ใช้สมาธิแล้วก็ใช้สติเยอะมาก ซึ่งเมื่อกี้ไม่มี
เมื่อกี้ฟอร์มเราถือว่าประมาณเท่าไหร่
<laughs> อะไรครับ
ฟอร์มเราเมื่อกี้ถือว่าประมาณเท่าไหร่
ดิ่งลงเหวเลยครับผม
ดึงเลย
ตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนขึ้นวงอะ
อ่า อ่า
มือสั่น
เออ
แต่ว่าตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เออ
ใช่ใช่ก็เดี๋ยวน่าจะมีไปเนี่ยแหละกับไปกับช้างอีกเยอะแยะมากมายครับผม
ตอนนี้มีการเรียนกอล์ฟจริงจังเลยไหมในการฝึกในการ training อะไรเงี้ย
ไม่ได้เรียนนะผมเพราะว่าไม่ว่างไง
อืม
ใช่เพราะว่าคิวผมก็ทุกๆวันนี้ก็เรียกว่าอะไรคือผมว่างผมจะไปออกรอบเลยไม่ค่อยได้เข้าสนามไดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า ถ้าว่างจริงๆก็อยากหาเหมือนกัน
อ่าแต่วงสวิงสวยๆแบบนักกีฬามืออาชีพเมื่อกี้มาจากไหนฮะ
มาจากสัญชาตญาณ
อ๋อ
<laughs> แล้วดูคนอื่นเขาเอาครับใช่ใช่
เออ จริงๆเคยแบบว่ามีพื้นฐานมาก่อนไหมเกี่ยวกับการเล่นกอล์ฟใช่ไหมล่ะ
ก็นั่นแหละครับตอนเด็กๆไปกับพ่อสองสามครั้งครับ แล้วก็เลิกไปเลยไม่ได้จับเลยไม่ชอบแต่ว่าพอกลับมาก็นี่แหละครับกลับมาประมาณ5-6
อ๋อ
เดือนก็ตีอยู่
อืม โอ้โหเก่งมากเลยเอาน้องนี่
และนี่คือตั้งใจเล่น
จะไปต่อไปเออ
แบบประมาณไหนยังไงเอาสังคมหรือว่าจริงจัง
รื้อฟื้นเลยไหมคะ
เอาสังคมหรือว่าจริงจังเหรอได้ทั้งคู่เพราะว่ากีฬากอล์ฟก็ถือว่าทำให้ผมได้เจอกับหลายๆคนเยอะแยะมากมายนะ
อ่า
อืม
เออเจอกับสังคมใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวน่าจะได้ตีกอล์ฟอีกเยอะแยะมากมายครับเพราะว่าเป็นกีฬาที่ไม่เหนื่อยดี
อืม อ่า
ใช่ใช่
เพราะช่วงนี้ติดอยู่ที่เวลาไม่มี
เวลาไม่มีใช่ใช่
เออ เออก็เลยอยากถามว่าทำไมขยันขนาดนั้นใช่ไหมล่ะเห็นช่วงนี้ออกงานติด3-4 วันติดอะไรเงี้ย
อ่าใช่โอ้สองสามวันนี้ผมน่าจะมีงานแบบเจ็ดแปดงานอะ
เออ
ถ้ารวมๆกันวันวิ่งวิ่งวันละสองสามงานเลยครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับกอบโกยครับ
เออ อืม
<laughs> แต่ว่าถ้าช่วงไหนพอจะว่างแบบหลังจากเสร็จงานอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามไปเพราะรู้สึกว่า เออไม่อยากแบบอยู่ดีๆกลับบ้านมาแล้วนอนมันเป็นชีวิตที่จำเจไปหน่อย
อืม
ถือว่าเป็นช่วงที่พีคที่สุดไหมคะแบบว่าวันละสองงานสามงานอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีเยอะกว่านี้อีกคะ
เออ ก็ดีแล้วครับมีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ดี
เป็นเพราะอะไรเราขยันเป็นเพราะบ้านกำลังทำบ้านต้องใช้เงินเยอะอะไรเงี้ย
ดีแล้วครับผม เป็นเพราะลูกค้าเข้าครับ
อ่า
ลูกค้าเข้าผมก็น้อมรับเสมอครับผม
เออ แต่มีกระแสข่าวมาบ้านเรานี่50 ล้านอัพนะ
ก็ตอนนี้ก็น่าจะเลยแล้ว <laughs> น่าจะเลย50แล้ว
เพราะเป็นไงฮะกับการทำบ้านที่มันบานออกไปเรื่อยๆดีไหมนะ
ก็กุ้มใจครับผมกุ้มใจ <laughs> แต่ก็ทำไงได้ก็ถือว่าเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่เราอยากให้ทำให้สำเร็จภายในปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะพยายาม เรียกว่าอะไรคุมงบแล้วก็พยายามทำให้เสร็จเร็วๆ
อืม
ใช่ใช่
ตอนแรกเราตั้งงบไว้เท่าไหร่50 ล้าน
ใช่ครับ
อืมตอนนี้มันไปที่เท่าไหร่แล้ววะ
เลยมาเท่าไหร่แล้ว
เออไปเลยแล้ว
อ๋อ
<laughs> เลยเลย
เออกลัวไม่จะถึง100 ล้านอะไรอย่างเงี้ย
ลงค่า interior
เท่าหนึ่งเลยไหม
อะไรนะครับ
เท่าหนึ่งเลยไหม
เท่าหนึ่งเลยไหม
ไม่ถึงเท่าหนึ่งโอ้โหถ้าเท่าหนึ่งนี่ ตายได้ตายไม่ไหวไม่ไหว
<chuckles>
ใช่ใช่ใช่ก็ตอนนี้คือตอนนี้ interior เข้าไปทำแล้วครับตอนนี้รอเอาเฟอร์เข้าเอานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็น่าจะอยู่ในวงที่จำกัดได้แหละ
ใช่หวังว่าครับ
คุมได้ไหมคุมได้ไหม
คุมได้คุมได้ต้องคุมได้สิ
เออ
ใช่ใช่
เราเป็นคนดูเองขั้นตอนไหมคะเข้าไปดูรายละเอียด
อืม
ก็มีเข้าไปดูครับแต่จริงๆมีเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนเข้าไปดูให้มีจ้างคนเข้าไปดูให้อยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ค่อยว่างอะไรเงี้ย ก็เข้าไปดูแล้วก็มีแม่ครับแม่คอยช่วยดูอยู่เหมือนกันใช่เช็ครายละเอียดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
มันมีการปรับเปลี่ยนมาไหมระหว่างทำเอ้ยเคยแบบเคยออกมาแบบนี้อ่ะเปลี่ยนใหม่ดีกว่าไม่อยากได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
มีครับมีแบบพวกตู้เสื้อผ้าอะไรพวกเนี้ยครับมีเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยผมมีห้อง ห้องเรียกว่าอะไรห้องช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยให้มาแต่งหน้าที่ห้อง <laughs> ให้มาแต่งหน้าที่บ้านเลย
เออเออ เออ
จะไม่ต้องไปไหนแต่ก็เรียกว่าอะไรคือตอนนี้กำลังจัดระเบียบเรียกว่าอะไรอ่ะ
เออ
จัดระเบียบให้มีพื้นที่ในการใช้สอยเยอะที่สุดครับ
การทำบ้านมันทำให้รู้สึกว่าเราปวดหัวไหมกับต้องมาดูทุกอย่างตัวเองอะปวดหัวกับการทำบ้าน
ไม่ปวดหัวนะผมรู้สึกมีความสุขอะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราอยากทำเงี้ยแล้วมันเป็นเงินของเราเองเรามันเป็นอะไรที่เราสามารถลงไอเดียได้เองเลยอะครับก็รู้สึกว่าเป็น กำลังใจในการทำงานอยู่เหมือนกัน
เออ
ต้อง
ใช่ครับ
นอกจากห้องแต่งหน้าแล้วมีห้องอะไรที่แบบเรา request หรือว่าแบบเป็นห้องที่แบบ
เออต้องมี อะไรเงี้ย
เออ
ห้องปาร์ตี้ห้องบาร์ครับ
อ๋อนี่ก็กะชวนเพื่อนๆมาร่วม
กะเอาช้างไปวางไว้เต็มแผง <laughs>
วง เออ
ครับผม
เออ
อะไรครับ โอ้ไม่ได้จริงจังขนาดนั้น
เออ
<laughs> อย่าได้กอล์ฟจริงจังขนาดนั้นเลย
ก็คือพาเพื่อนมาปาร์ตี้ที่บ้าน ชวนเพื่อนมา
ก็ได้บ้างครับแต่ว่าค่อนข้าง introvert ครับอย่ามาบ่อยเลยครับ
<laughs> เราแยกเป็นโซนเลยไหมอะโซนนี้โซนส่วนตัวโซนนี้สำหรับรับแขก
ใช่ใช่แยกเป็นโซนแยกเป็นโซนครับใช่เพราะว่าแม่ผมก็
เออ
introvert เหมือนกัน
อืม
ใช่ก็อาจจะไม่ได้พาคนมาบ้านบ่อยหรอกแต่ก็มีพื้นที่รองรับสำหรับการพาคนมาบ้านครับ
อืมใกล้เสร็จยังเจมีไนน์ตอนนี้สักกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ถ้าตอนนี้เป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ40นะครับ
ฮะ
30-40%
เพิ่ง30-40%เองเหรอ
ใช่
อืม แล้ววางแผนเข้าอยู่ตอนไหนเออ
เออกี่เดือนปีนี้
วางแผนเข้าอยู่ตอนไหนเหรอ เขาบอกว่าจะเสร็จตอนประมาณช่วงวันเกิดผมนะเป็นของขวัญวันเกิดผมก็ดีแต่ว่า
อ่า
ก็อาจจะไม่หรอก
อืม
<laughs> เพราะเราก็มีปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นด้วยไงแล้วกว่าจะเอาแบบพวกเฟอร์นิเจอร์เข้าไปพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะประมาณปลายปีนี้แหละครับ
เออ อืมอืม
แล้วพอคือตอนปลายปีนี่คือพร้อมอยู่เลยเข้าบ้านเลย
ใช่ใช่ใช่จะพร้อมอยู่หวังว่านะครับ
อืม
ครับผม
งานเพราะงานพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์มาได้นะตอนนี้เออ
เข้ามาได้เลย
รับตลอดอยู่แล้วครับผมรับตลอดอยู่แล้ว
เออ
ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณครับ
ครับ